Me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. The world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Tape my eyes open to false reality. Why can't you just
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแต่วันนี้เราก็อยู่กับช่อง FreeZing Channel แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นตัวของแชงเขียวนั่นเองนะเหรียญจะใส่ไว้เป็นเหรียญของ3ลูฟี่นะ2ลูฟี่เดทแล้วก็ลูฟี่30ล้านนะ ซับไว้เป็นซับ 162% ทั้งหมด4แท็กนั่นเอง เอามาเริ่มเกมที่1กันเลย แชงนี่ก็ เล่นยากนะในเมตานี้แต่ก็ใครที่สุ่มมาก็ถือว่าใช้ได้คุ้มแล้วตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาแรกๆถือว่าเล่นได้ยาวมากเลย แล้ว เฮ้ยไม่ได้ แล้ววาร์ปเอ้า โอเคได้มาตัวหนึ่งนะได้แชงมาตัวหนึ่ง แล้วตีไป ตีไป เดี๋ยวเลยอุ้ย เอาตายได้ไงเนี่ย อ๋อโดนคามูซารีนะ ไม่เป็นไรเอากลับมาเกิดใหม่อีกรอบนะ อ๋อแล้วเขามีลูกจีทั้งสองตัวเออใช่เขามีแชงเขียวด้วย ในแมปเราเห็นอยู่3นะมีคนน่าจะเนียน เอาวิ่งช้าก่อน แทงไปอุ้ย แล้วก็ ปาด แล้วผมแดงลมลัน นั่นมันท่าสองนี่ เอาแล้วมีคนเนียนดึงธงบี ต้องรีบกลับไปกันไง เป็นรุ่นจีนเหรอ ตีป่ะ เขาไม่ต้องแบ็กว่ะ เขาใบ้เราด้วย ทำไมเขายังไม่แปลงร่างนะ skill ป่ะ นี่ได้เลือดเขาได้เยอะอยู่ แล้วตีไปเอาติดสั้นด้วย เอ๊ะทำไมเพื่อนเรามันตีเข้าได้แค่2หน่วยนะวะน่ะ แล้วตีตีตีเรียบร้อย เอา มาตอนไหนวะเนี่ย เกิดใหม่รอบที่2นะ เราก็ ทำการวิ่งมาเลย แล้วก็แทงไปก่อนได้โดนอยู่โดนอยู่เขาวิ่งมาว่ะ ดอดเราก็ปาดไป18,000นะเน้นๆ ยังไงต่อดีเนี่ยโอ้ มีทั้งโรเจอร์เขียวโรเจอร์หมัดแล้วก็แชงด้วย โรเจอร์ไอ้นี่โรเจอร์วิ่งเข้าไปแล้ว แล้วก็แทงไปโอ้เขาชาร์จอ่ะ แล้วเรา วาร์ปเข้าหลัง แทบไม่เข้าเลยนะ แต่เราอยู่กันธงนี้ได้ก็ชนะแล้ว เรียบร้อยดิโอ้ ตายไป3รอบเลยเกมนี้ แต่ก็ ชนะไปนะสำหรับเกมนี้ทีมเรามีอาคากับไอ้นี่ด้วยว่ะบิ๊กมัมเพิ่งเห็นนะเนี่ย MVP ก็เป็นของบิ๊กมัมนะ แล้วก็มาต่อเกมที่2แล้วพลัง 170,000มันมีโดฟาวิ่งด้วย มาเจอแต่ละแปลกๆว่ะพวกเขามีนี่ดีว่ะอินว่าราชิ โอ้อย่างน้อยเอาโดฟามาก็ อัพบูทหน่อยก็ยังดี เราดึงธงแรกไปละ เราอยู่รอไคโดดีกว่า ไคโดเขาจะมา ถ้ามาไม่ธง A ก็ไม่ธง A ก็ธง B นั่นแหละ ไม่ละ เราวิ่งมาเลยโรเจอร์เหรอ เราเล็ง ปาเข้าหลัง เอ้าไม่ทัน เขามาตาก่อน เขามาตาดอได้อีกเหรอ ตีป่ะ แทงโอเค ได้แซกมาอยู่ได้แซกมาอยู่ ตี
Nope.
เอาเฮ้ย
Nope.
หาคีย์เราหมด
Nope.
เราตีส่วนเขาไม่ได้ เราปาดไป เอา <laughs> ปาดไม่โดนเราโดนไอ้นี่เขาสวนมาอีก แย่ละ ดอท ตี ตีไป โอ้จะตายแล้วเขาไม่อยู่แล้ว วิ่งมาเลยโอเด้งเหรอ แทงไปโอ้เรียบร้อยนะ โรเจอร์ วาร์ปเข้าหลังเอ้ยแต่ดูเหมือนเขาใจนี่ว่ะเขาระแวงนะ เอาแย่ละแล้วแชงเขาวิ่งมา โอ้โห ตัวเดียวไม่ ว่าเอามาสองตัวเลยเว้ย เห็นไหม เกินไปปะ เพราะเขามีแชงเขียวสองตัวเลยไง วิ่งชาร์จมาแล้ว แทงไปเอาแทงไม่โดนอีก เราวาร์ปเข้าหลังวาร์ปใส่แชงเขียวดอท ตีไป โอ้ตีแทบไม่เข้าเลย ซันจีเราอย่าไปตีนะเราอย่าไปพยายามตีเขาล้มนะ เอาตายแล้ว เอาปาดเฮ้ยโอ้โห ตายไป ตีปกติเอาก็ได้วะ ไม่คิดปาดไปโดนได้วะอะไรอะแทงไปเลยแชงเขียวเหรอจะดึงธงเหรอ ไม่ใช่แชงขาวนะเว้ย ตัวอะไรมาอีกเนี่ย โรเจอร์เหรอ คิดเหรอ เราเล่นล่างคิดด้วยเหรอ เราวับเข้าหลังมาเลย เหมือนกันตายเขาจะเด้งแล้วนะ32,000เมื่อกี้ มาโดนคอว่ะ โดนพลังโจมตี เราวิ่งมาชาร์จแทงไป เรียบร้อยดีโรเจอร์ เราตีไป เอาเหลือ8วิสุดท้ายไม่น่าทันนะ ตีไป โอเคได้โนราชิ3 2โอ้โห ไม่ทันนะเกมนี้ แพ้ไปเลย จบเลย <laughs> แล้วเราก็มาต่อเกมที่3นะทีมเรามีหนวดขาวดอลลี่ น้องโรเจอร์ด้วยเขาแสน ทั้ง170,000อ่ะ แชงขาว2ตัวเลยเหรอ โอ้โห ไม่มีน้องงูเราก็สบายใจ แชงนี่ถ้าเจอน้องงูนี่คือไม่ไหวเลยนะ โอ้วิ่งมาช้ามา แทงไปเอาแทงไม่โดนอีก เฮ้ย เฮ้ย เขาตีเราไปเข้าเลย เอาปาดไปก่อนเก็บแตกเก็บแตก โอ้เราแช่งเขามา2ตัวเลยว่ะ เราไปก่อนเก็บแตกไปก่อน เรา ตี ไปเอ้ยผักตะไคร้ โอ้เราแช่ง2ตัว มาบโอ้เรียบร้อยเลย มันแช่งเขา2ตัวรุมแบบนี้ก็เอาอะไรไปรอดอ่ะ อ้าวเลยแค่นี้เหรอชาร์จไปก่อน เอาการล็อกเป้าแล้วก็วาร์ปไปเลยเรียบร้อย แช่งขาว เรามีฮาคิเว้ยเราไม่โดนตัดเลือดเว้ย ตี ตีต่อได้อีก อันนี้มันช่ำว่ะตีไป ตีเรียบร้อย มันจะไม่ล้มนะเมื่อกี้เราเลยตีต่อได้ อะไรดอลลี่เหรอ วาร์ปไปเลยเฮ้ย มันโดนิกาเคาน์เตอร์ ไม่เป็นไรเราวิ่งชาร์จมา แล้วก็เล็งนิกะแทงไป32,000เว้ยแรงว่ะ แรงว่ะแรงว่ะ เราหลบแชงนิดนึงนะ เราติดบูนแล้วไง เลือดเหลืออยู่แค่นั้นเราปล่อยไอ้นี่ดีกว่าโรเจอร์ก็จัดการ อะไร ฮาคีหมดฮาคีหมดแล้วอ่ะโอ้เรียบร้อย โดนปาดไป เราวิ่งมาแทง จะแทงไม่ค่อยเข้าเลยนะ ตีตีตีเรียบ เรารอ skill นะ อะไรอ่ะจะดึงธงเหรอโอ้ยเราตัดไม้พีเขาได้เยอะว่ะ แต่ก็ไม่ทันว่ะ เกลียดธงเหลือแค่นี้เองเรียบร้อยดิ เราดึงธงไปก่อนนะแล้ว30 วิท้าย อ้าวเกมเรานำนี่เราวิ่งชาร์จมาเลยแชงขาวอ่ะแทงไป22,000กันตายเด้งเลยว่ะ เราโอ้โห จะวาร์ปใส่ดอลลี่สักหน่อยโดนนิกาขัดอ่ะ
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
ตีตีตีไม่โดนอีกโอ้ปาดไป ปาดไม่โดนอีก อะไรเนี่ย โอเค <laughs> มาทางมั่วเลยนะเมื่อกี้ ไหนก็ไปเราก็ชนะไปนะสำหรับเกมที่3 MVP เป็นของเราด้วยว่ะ เราตอนเกมที่4นะพลัง183,000อ๋อเลยว่ะ มาเข้า188,000ว่ะ อ้าวแชงเขียว4ดาวอ่ะ บูทอัพมาแค่1ด้วย อันนี้ก็เสร็จดี แรงที่ผมเล่นเนี่ยเป็นแรง S บวกนะกำลังขึ้นแรง SS เลยมาเล่นได้อ้าวลูจี้เหรอ แทงไปไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรเรา ว้าไปก่อนเก็บแซกเก็บแซก โอ้โหแล้ว โดนโรเจอร์ปาดดอกเดียวหลับเลย หนึ่งธงก่อน นิกะเขามาว่ะ แล้วปาดไป 13,000เราจะค่อยๆแรงไปเรื่อยๆนะ ตี ดอทได้หาคิวอ่ะแล้วก็หมดละเรียบร้อยดิ เราวิ่งชาร์จแทงไป ได้โยได้โย แชงขาวตีว่ะ ตี เขาหลุดธงเลยว่ะ ปาด โอเคแชงเราไอ้นี่ด้วยเก็บไปได้ เอาเราให้โซโลไอ้นี่ด้วย ให้พวกสายวิ่งเขาดึงธงเอาดีกว่า เสาร์นี้เขาดึงธงได้สามนะ เราดูรุจินะ เขาเก๊กหมวกแล้วจับหมวกแล้ว แต่ดูเหมือนจะนี่อยู่กับที่ว่ะใช่ป่าวะ งั้นเราแค่คิดเอง คิดเองจริงด้วยแล้วก็ปาดไปเลยเรียบร้อยโอ้ 79,000ติดบูทเน้นเน้นเอาวิ่งชาร์จมาใครอ่ะตายแล้ว สามศพมั่วเลย เอาไปโซโล่ดึงธงไปดีกว่า เอา 5-0แล้ว ไงดีเนี่ย เรา skill เอาเรียบร้อย ได้เนี่ยได้คาคูมานะ เดี๋ยว วิ่งมา แล้วหันก็ไปแทงเรียบร้อย เอ๊ะตัวอะไรวะ ตัวอะไรมาสกิด อ๋อ ช่างเขียวอันนี้มัน4 ดาวเองนี่ว่า ยังจะเอามาเล่นได้อีก ว้าไปเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งตัวนะ เราก็แทง เฮ้ยเขาหลบได้ว่ะ ช้ำแล้วไง ตัว4 ดาวก็ไม่ต้องห้าว จะห้าวเยอะน้อง ตัวมันจะเล่นไม่ได้อยู่แล้วตัวมันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว ตีป่ะ ยังจะเอา4 ดาวมาเล่นอีก มันเลยยับ เราติดบูทไง เราปาด เราหาจังหวะปาดดีๆ เราปาดไปเอ้าเพื่อนเราทำเขาล้มอีก นะเราวิ่งมาแทงไป ตีเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัวนะ ลองแบกกันธงไป ก็ จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง FreeZing Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน